อ่ะ
สนิงอู้กะหรือไปไหน
มันมันมีวิดีโอขึ้นมาอย่าง
นึกแล้ว
เออ เออถ่ายเลย เป็นครั้งแรกเลย ที่มีความสุขและเป็นได้เป็นพระเอกวันนี้แล้ว ม่วนม่วนมาวันนี้ กินเหล้าเส้นไปเป็นเกิงกูนะวันเนี้ย ม่วนขนาดเลยเจ้าสอบ
อ่า อ่าโอเค ถ้าในลงในเฟซมันจะเยอะ พอแล้วลงมาเพื่ออาดู
นี่กับข้าวหมดเลยเนอะนี่นะ
ขออย่าง